วันนี้ก็จะมานำเสนอก่อนการทดลองใบงานที่ 4 เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง จะทำโดยกลุ่มที่ A1 นายณัฐพลฝ่ายชิดชอบ นายศักดิ์สิทธิ์ลุนไทยสงฆ์ นายวรสิทธิ์ wangdangklang เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติเดชบัวใหญ่ ดรมงคลด่านบำรุงตระกูล จุดประสงค์ของการทดลอง 1. เพื่อหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นในสภาวะไม่มีโหลด 2. เพื่อหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นในสภาพมีโหลด 3. ทดสอบหาค่าพารามิเตอร์ของเครื่องกำเนิด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทดลอง ในการหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงขณะที่ยังไม่มีโหลด จะทำการทดสอบกับ DC Shunt Generator และ Separately Excited Generator เท่านั้น สมการแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง หาได้จาก EA เท่ากับไฟ ZN ส่วน 60 คูณ P ส่วน A เมื่อไฟเท่ากับฟลักซ์แม่เหล็กต่อขั้วเป็นเวเบอร์ มีหน่วยเป็นเวเบอร์ Z คือจำนวนตัวนำทั้งหมดของขดลวดของอาร์เมเจอร์ N คือความเร็วรอบหน่วยเป็นรอบต่อนาที P เท่ากับจำนวนขั้วแม่เหล็ก A จำนวนทางเดินของกระแสในอาร์เมเจอร์ เมื่อ EA เท่ากับ KE ไฟ N KE มีค่าเท่ากับ PZ ส่วน 60 คูณ A ดังนั้นไฟเท่ากับ K1 IF ฉะนั้น EA มีค่าเท่ากับ KE คูณ K1 คูณ IF คูณ N อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครับ 1. เครื่องต้นกำลัง 2. เครื่องกำเนิด 3. AC/DC Power Supply 4. Servo Drive 5. โวลต์มิเตอร์กระแสสลับ 6. แอมมิเตอร์กระแสสลับ 7. โหลด RLC ลำดับการทดลอง การทดลองหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นในสภาวะไม่มีโหลด ขั้นตอนที่ 1 ทำการต่อวงจรดังตามรูปที่ 4.1 คือมี Servo Drive Gen และมีโวลต์เพื่อวัดค่า VA นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบวงจรให้ถูกต้อง และเริ่มเดินเครื่องต้นกำลังให้ได้ความเร็วรอบ 2,000 RPM ครับ จากนั้นปรับกระแสกระตุ้นเริ่มต้น IF เริ่มจาก 0 ขึ้นเป็น 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 0.6 0.7 แล้วบันทึกค่า VA และค่า torque ครับ อันนี้คือการปรับขึ้น ส่วนตารางที่ 2 คือการปรับลง ปรับจาก 0.7 IF เท่ากับ 0.7 จนถึง 0 บันทึกค่า EA ครับ
ต่อมานะครับจากขั้นตอนที่ 1.2 นะครับ ปรับความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลังนะครับ เป็น 1,000 รอบนะครับ แล้วทำตามในข้อที่ 1.2 แล้วบันทึกค่าลงในตารางนะครับ เรามาดูตารางแรกกันเลยนะครับ กระแสฟีนนะครับ เราจะทำการปรับจาก 0 ถึง 0.7 นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าแรงดัน Armature และ Torque นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกค่าลงในตารางนะครับ ต่อมานะครับ ตารางที่ 2 นะครับ ก็ทำการปรับค่ากระแสฟีนนะครับ จาก 0.7 นะครับ ลดลงมาจนถึง 0 นะครับ และเราจะได้ค่าแรงดัน Armature นะครับ และบันทึกค่าลงในตารางนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 1.3 ลดความเร็วรอบให้เป็น 0 แล้วทำการปรับค่ากระแสกระตุ้นของเครื่องกำเนิดที่พิกัด 0.7 แอมป์นะครับ แล้วเริ่มปรับความเร็วรอบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับบันทึกค่าจนความเร็วรอบเท่ากับพิกัด 2,000 รอบ โดยเมื่อความเร็วรอบสูงสุดแล้ว ก็ลดความเร็วลงแล้วบันทึกค่าลงในตารางนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ตารางกันเลยนะครับ ให้ปรับค่ากระแสกระตุ้นเท่ากับ 0.7 แอมป์นะครับ แล้วทำการปรับค่าจาก 0 จนถึง 2,000 นะครับ แล้วบันทึกค่าแรงดันอาร์เมเจอร์ลงในตารางนะครับ แล้วปรับลงจาก 2,000 รอบนะครับ ลงมาจนถึง 0 นะครับ แล้วบันทึกค่าแรงดันอาร์เมเจอร์ลงในตารางนะครับ เรามาดูตารางต่อมานะครับ ให้ปรับกระแสกระตุ้นเท่ากับ 0.35 แอมป์นะครับ แล้วทำการปรับจาก 0 นะครับ จนถึง 2,000 รอบนะครับ แล้วบันทึกค่าแรงดันอาร์เมเจอร์ลงในตารางนะครับ แล้วทำการปรับลงมานะครับจาก 2,000 จนถึง 0 นะครับ แล้วบันทึกค่าแรงดันอาร์เมเจอร์ลงในตารางนะครับ ต่อมานะครับลำดับขั้นตอนการทดลองนะครับ 2 นะครับ การทดลองคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ขนาดจ่ายโหลด ขั้นตอนที่ 2.1 นะครับทำการต่อโหลดเข้ากับขั้วของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แบบสนามแม่เหล็กแยกกระตุ้นทำการปรับค่า servo drive นะครับ เป็นเครื่องต้นกำลังให้ได้ 2,000 รอบนะครับ คงที่ตลอด แล้วปรับกระแสกระตุ้นให้ได้แรงดันไฟฟ้าที่ขั้วให้ได้ตามพิกัดทำการบันทึกค่าตั้งแต่ไม่มีโหลดจนถึงค่าพิกัดลงในตารางผลการทดลองนะครับ โดยเพิ่มโหลดเป็นขั้นๆ 3 ขั้นนะครับ เรามาดูตารางกันเลยนะครับทำการบันทึกค่า IA IF R RPM VT แล้วก็ค่า torque ครับลงในตารางเลยนะครับ
ต่อนะครับ ขั้นตอนที่ 2.2 ทำการต่อโหลดเข้าที่ขั้วของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แบบสนามแม่เหล็กแยกกระตุ้นทำการปรับความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลังให้ได้ 2,000 RPM ให้คงที่ตลอดเวลานะครับ และปรับกระแสกระตุ้นที่ 50% และทำการบันทึกค่าตั้งแต่ไม่มีโหลดจนถึงค่าพิกัดในตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ ส่วนในตารางนี้นะครับ เราก็จะบันทึกค่าก็คือ IA IF ส่วน RPM นี้เราก็จะปรับ 2,000 ให้คงที่ตลอดนะครับ แล้วก็บันทึกค่า VT แล้วก็ค่านิวตันเมตรนะครับ 3 นะครับ ทดสอบหาค่าความต้านทานอาร์เมเจอร์นะครับ วัดค่าความต้านทานของขดลวดอาร์เมเจอร์โดยใช้วิธีโวลต์แอมป์ลงในตารางบันทึกผล การทดลองโดยป้อนไฟฟ้ากระแสตรง ปรับแรงดันที่ป้อนให้ได้ค่ากระแสสูงสุด กระแสไม่เกินพิกัดและปรับต่ำลดลงนะครับ แล้วก็จะหาค่ากระแสแรงดัน แล้วก็ส่วนค่าความต้านทานเนี่ยเราใช้สูตร R เท่ากับ V ส่วน I นะครับ เพื่อหาค่าความต้านทาน หลังจากนั้นพอเราหาค่าความต้านทานได้เราก็นำค่าความต้านทานที่เราหาได้ทั้ง 4 ครั้งมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้มาใส่ในตารางครับ ขั้นตอนที่ 3.1 นะครับทำการต่อวงจรตามรูปที่ 4.2 นะครับ ก็จะเป็นวงจรการทดลองเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 3.2 ทดสอบวงจรการทดลองให้ถูกต้องนะครับ และเริ่มเดินเครื่องต้นกำลังให้ได้ความเร็วรอบพิกัดที่ 2,000 รอบนะครับทำการปรับกระแสกระตุ้นเริ่มต้นที่ค่าต่ำสุดไปจนถึงค่าพิกัด และเมื่อถึงค่ากระแสสูงสุดก็เริ่มลดลง เริ่มลดค่ากระแสลงมาที่ค่าต่ำที่สุดนะครับ โดยให้ได้ค่าตามตารางนะครับ โดยที่เราจะทำการวัดค่า IL I ชั้นนะครับ แล้วก็ IA ความเร็วรอบ RPM นี้เราก็จะปรับ 2,000 รอบตลอดการทดลองนะครับ แล้วเราก็หาค่า VT แล้วก็ค่านิวตันเมตรนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ